สวัสดีค่ะ วันนี้ อี พี วาย Report จะพาทุกท่านไปพบกับศิษย์เก่าคนเก่ง รุ่นปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบ นายเจ้าใจเหล่าลุมพุก ที่ปัจจุบันผ่านการคัดเลือกเข้าศึกษาในคณะแพทยศาสตร์ หลักสูตรแพทยศาสตร์บัณฑิต วิศวกรรมศาสตร์มหาบัณฑิต โรงพยาบาลรามาธิบดี มหาวิทยาลัยมหิดล เจ้าใจเป็นนักเรียนรุ่นบุกเบิกของโรงเรียนเอกปัญญา สร้างความภาคภูมิใจให้โรงเรียนมาโดยตลอด และยังได้รับโล่ประกาศเกียรติคุณว่าเป็นนักเรียนทรงคุณค่าอีกด้วย เดี๋ยวเราไปพบกับเจ้าใจและความรู้สึกที่มีต่อโรงเรียนเอกปัญญา โรงเรียนอันเป็นที่รักของเขากันเลยค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายเจ้าใจหลุมพุก นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก โรงเรียนกำเนิดวิทย์ครับ และที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับ ก็คือโรงเรียนกำเนิดวิทย์นะครับ นับได้ว่าเป็นโรงเรียนชั้นนำของประเทศไทยเลยนะครับ โดยผมจะมายืนอยู่จุดจุดนี้ไม่ได้นะครับ หากปราศจากการ support และการอบรมบ่มเพาะที่ดีจากโรงเรียนเอกปัญญานะครับผม ตามความขวัญของโรงเรียนเอกปัญญาที่ว่าพัฒนาการดี มีวินัย ใฝ่คุณธรรม เลิศล้ำวิชาการ คำขวัญเหล่านี้นะครับทำให้ผมเนี่ย ประทับใจเป็นอย่างมาก แล้วก็มันเป็นคำขวัญที่โรงเรียนเอกปัญญาสามารถปฏิบัติสอนนักเรียนได้จริงครับผม โดยอันดับแรกนะครับ ความมีวินัย โรงเรียนเอกปัญญาได้ปลูกฝังความมีวินัยให้ผมทำให้ผมเนี่ยจัดการตารางเวลาชีวิตของตัวเองเนี่ยได้อย่างดี ใฝ่คุณธรรม โรงเรียนเอกปัญญาได้ปลูกฝังให้นักเรียนทุกคนเป็นคนดีทำให้ผมเนี่ยสามารถอยู่ร่วมในสังคมกับคนอื่นได้อย่างดีเยี่ยมครับผม และสุดท้ายนี้เลิศล้ำวิชาการ จากสองอย่างที่ผมได้กล่าวไปนะครับ ก็คือความมีวินัยและความใฝ่คุณธรรมทำให้ผมเนี่ยจัดการตารางเวลาชีวิตวางแผนชีวิต แล้วก็สามารถสอบแข่งขัน ไม่ว่าจะเป็นระดับภูมิภาคระดับชาติ หรือแม้กระทั่งนานาชาติ ได้ไม่แพ้กับโรงเรียนอื่นๆ หากย้อนกลับไปนะครับ ในตอนที่ผมอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะครับ ในโรงเรียนเอกปัญญา ผมได้รับคัดเลือกนะครับ เป็นตัวแทนโรงเรียนในการแข่งอัจฉริยภาพทางคณิตศาสตร์นะครับ ซึ่งสิ่งสิ่งนี้นะครับ ผมเนี่ยเป็นคนที่ไม่มีความมั่นใจในตัวเองเลยนะครับ แต่ว่าด้วยการสนับสนุนที่ดีและการ support ที่ดีของโรงเรียนเอกปัญญาครับทำให้ผมเนี่ยรู้สึกมีความมั่นใจนะครับ ทั้งจากเพื่อนบุคลากรครูและก็ผู้บริหารนะครับเขาทั้งหมดเนี่ยนะครับ เชื่อมั่นในตัวผมว่าผมสามารถทำได้ จึงจุดประกายแรงฮึดอีกรอบนะครับ จนสุดท้ายท้ายที่สุดแล้วเนี่ย ผมสามารถเข้าไปสู่รอบประเทศในรายการแข่งอัจฉริยภาพทางคณิตศาสตร์ได้นะครับ ซึ่งผมเนี่ยเป็นตัวแทนโรงเรียนคนแรกนะครับ ที่สามารถทำแบบนี้ได้ ซึ่งสิ่งสิ่งนี้ก็จุดประกายให้ผมเนี่ยมีแรงฮึดสู้ต่อในสาขาวิชาคณิตศาสตร์นะครับ โดยสิ่งสิ่งนี้นะครับส่งผลให้ผมเนี่ยเชื่อมั่นในตัวเอง แล้วก็สามารถสอบแข่งขันกับคนอื่นเนี่ยในรายการต่างๆได้ จนสุดท้ายแล้วเนี่ยผมเข้าไปแข่ง ดับเบิลยู เอ็ม ไอ ที่มาเลเซียนะครับ โดยการแข่งขันครั้งนี้นะครับ ทางโรงเรียนเอกปัญญาก็ได้ support ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของงบประมาณทั้งบุคลากรจัดติวก่อนที่จะไปแข่งนะครับจนสุดท้ายผมสามารถรับรางวัลเหรียญเงินกลับมา เป็นความภาคภูมิใจของประเทศได้นะครับและสิ่งสิ่งนี้นะครับเป็นสิ่งที่โรงเรียนปัญญาสามารถให้ได้นะครับบรรยากาศที่ดีในการเรียนการสอนบุคลากรที่ดีในการเรียนการสอนสภาพแวดล้อมที่ดีนะครับจงส่งผมให้ผมเนี่ยเป็นผมในปัจจุบันนี้ครับผมขอบคุณครับ
และนี่คือทั้งหมดของ อี พี วาย Report ในสัปดาห์นี้ ส่วนครั้งต่อไปจะเป็น อี พี วาย Report ถึงนักเรียนคนไหน เดี๋ยวเรามาชมในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ